ถามตอบวีซ่าไปต่างประเทศ วีซ่าเยี่ยมเยียน วีซ่าท่องเที่ยว สำหรับวิธีขอวีซ่าต่างๆ ออฟได้รวบรวมเอาไว้ใน gonoguide dot com slash visa เพื่อนๆมีอะไรสงสัยดูในนี้ได้เลย ดูลิงก์ตามหน้าจอหรือใต้วิดีโอ อันนี้คือการตอบคำถามจากวิดีโอเกี่ยวกับวีซ่าครั้งก่อนๆ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ ก็คำถามแรกจะเชิญเพื่อนไปอิตาลีในฐานะที่เราเป็นคนอิตาเลียน ก็คือเป็นคนไทยที่มีพาสปอร์ตอิตาเลียน แต่ว่าไม่ได้สนับสนุนด้านการเงินเพื่อน เพราะว่าพ่อของเพื่อนจะเป็นสปอนเซอร์ คำถามคือกรณีนี้คนเชิญกับคนสปอนเซอร์คนละคนได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าในใบสมัครเขาก็มีมีอยู่ว่าอ่ะอันดับแรกคือผู้สมัครเนี่ยจะเป็นคนออกเอง หรือว่ามีคนออกให้อ่าแล้วก็ต้องติ๊กว่ามีคนออกให้ แต่เขาก็จะถามอีกว่าคนออกให้เนี่ยคือคนที่ระบุในข้อ หมายถึงถ้าเป็นเชงเก้นเนี่ย คนที่ระบุในข้อบนๆหรือเปล่า คือคนเชิญหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็อ่าให้กรอกชื่อไปว่าใครที่จะเป็นคนออกให้ ก็คือมีการระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทรอะไรของผู้เชิญอยู่ข้างบน แต่ถ้าผู้เชิญไม่ใช่ผู้ออกเงินให้ก็ติ๊กไป มีมีข้อให้ติ๊กแล้วก็ใส่ชื่อ แล้วก็พอเราใส่ชื่อแล้วเนี่ย แน่นอนว่า คนที่จะเป็นสปอนเซอร์ คือมักจะเป็นคนที่อยู่ไทยอยู่แล้ว คือเป็นคนใกล้ชิดอย่างเช่น พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่เป็นญาติใกล้ชิดน่ะ ญาติสนิทน่ะ ก็คือมีหลักฐานราชการยืนยัน ทะเบียนบ้าน สูติบัตรทะเบียนสมรสอย่างเงี้ย จะเป็นสปอนเซอร์ได้ ก็คือคนที่เป็นสปอนเซอร์ก็ต้องส่งหลักฐานอย่างเช่นสำเนาบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตแล้วแต่ว่ามีอะไร แล้วก็หลักฐานความสัมพันธ์ที่บอกเมื่อกี้ทะเบียนบ้านสูติบัตรทะเบียนสมรสแล้วแต่กรณี แล้วก็หลักฐานการเงินด้วย statement บัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือน เพื่อเป็นตัวยืนยันว่ามีเงินจะสนับสนุนจริง แล้วอาจจะระบุไปในจดหมายแนะนำตัวด้วยก็ได้ว่าโอเคเราจะไปเยี่ยมคนนี้ แต่ คนนี้ก็คือให้ที่พักแต่คนที่สนับสนุนด้านการเงิน ค่าเดินทางค่าใช้จ่ายทุกอย่างตอนที่อยู่ต่างประเทศก็คือใครก็บอกไป สรุปว่าคนเชิญกับ คนออกเงินให้เป็นคนละคนก็ได้ หรือบางคนออกเองได้อยู่แล้วอ่ะก็ก็บอกไปก็ระบุชื่อผู้เชิญด้วย แล้วก็ติ๊กว่าตัวเองออกเองด้วยนี้ก็ได้ ก็คือว่าจะออกเองจะมีคนออกให้ หรือจะเป็นผู้เชิญออกให้ มันก็ต้องแล้วแต่เรื่องการเงินว่ามีเพียงพอไหม ถ้าเรามั่นใจว่าเพียงพออยู่แล้วก็ออกเอง ถ้าไม่มั่นใจก็ผู้เชิญออกให้ได้ไหม ผู้เชิญออกให้ก็ออกให้ทั้งหมดเลย ก็มีหลักฐานของผู้เชิญอะไรไป แต่ถ้าผู้เชิญออกให้ไม่ได้ ให้ได้แต่ที่อยู่ก็มีหลักฐานผู้เชิญด้วย แล้วก็มีหลักฐานของสปอนเซอร์อย่างที่บอกเมื่อกี้ด้วย ใน gonoguide dot com slash visa มีหัวข้อที่เกี่ยวข้องอยู่อย่างเช่น ขอวีซ่าเชงเก้นต้องมีเงินเท่าไหร่ หมายถึงเงินถ้าออกเองก็เป็นเงินตัวเอง ถ้าผู้เชิญออกให้ก็เป็นเงินผู้เชิญ ถ้าสปอนเซอร์ออกให้ก็เงินสปอนเซอร์นะ แล้วก็จดหมายสปอนเซอร์ใช้ขอได้ทั้งวีซ่าท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียน คำถามต่อมาวีซ่าเยี่ยมเยียนออสเตรเลียจิงโจ้ต้องแปลเอกสารไหม เอกสารอะไรที่ต้องแปลบ้าง มีผู้เชิญก็เป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนก็ต้องมีผู้เชิญอยู่แล้วนะเอกสารทุกอย่างเลยทั้งราชการและอื่นๆที่เป็นภาษาไทยก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษ คือแทบจะทุกประเทศก็ต้องแปลหมดนะครับไอ้ที่ไม่ต้องแปลเท่าที่ออฟนึกออกก็จะมีเยอรมนีโปแลนด์แล้วก็อเมริกานะแต่อเมริกาเขาไม่ได้ดูเอกสารอะไรเลยนะ <laughs> มันก็เหมือนไม่ต้องแปลไปโดยปริยายนะเพราะไม่ดูอะไรเลยนอกนั้นก็ต้องแปลเอกสารทั้งหมดเลย เอกสารที่ต้องแปลก็มักจะเป็นเอกสารราชการที่เรามีอย่างเช่นทะเบียนบ้าน คือเป็นตัวยืนยันว่าเรามีที่อยู่ในไทยอ่าแล้วก็ถ้าเรามีเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลไหมก็แปลถ้าเราสมรสหรือหย่าไหมถ้ามีก็แปลโดยรวมพวกนี้ทะเบียนบ้านใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลทะเบียนสมรสสูติบัตรกรณีมีลูกแล้วก็ต้องการแจ้งว่ามีลูกอ่ะก็แปลสูติบัตรของลูกไปไม่ใช่ของตัวเองนะพวกนี้จะเป็นเอกสารทะเบียนราษฎร์ซึ่งเราสามารถขอฉบับแปลภาษาอังกฤษได้ที่อำเภอใกล้บ้านอยู่แล้ว ส่วนเอกสารอื่นๆที่ไม่มี ฉบับแปลให้สามารถแปลเองได้อย่างเช่นทะเบียนการค้าโฉนดที่ดินทะเบียนบริษัทอะไรพวกนี้แปลเองก็ได้แล้วก็เซ็นรับรองชื่อผู้แปลคือชื่อตัวเองเอาไว้ ต่อมาพี่ทำเรื่องเชิญพี่ชายมาเที่ยวเดนมาร์กอันนี้ผู้เชิญมาถามเองเลยนะ ก็คืออยู่เดนมาร์กอยู่แล้วแล้วก็จะเชิญพี่ชายมาพี่ชายที่อยู่ไทยมาเดนมาร์ก ออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างพี่ต้องส่งใบเงินเดือนให้ด้วยไหมคะ หมายถึงใบเงินเดือนของตัวผู้เชิญเองหรือเปล่า แล้วก็เอกสารแปลภาษาอังกฤษพี่แปลเองต้องส่งสแตมป์ตราด้วยไหมคะ เอาเอกสารแปลก่อนไม่ต้องนะครับ คือแปลเองก็คือก็คือแปลเสร็จก็เซ็นเองเลยจบแค่เป็นวีซ่าระยะสั้นเองอะ ก็ไม่ได้ต้องรับรองหรือมีตราอะไรทั้งสิ้นคนที่จะอยากสแตมป์ตราก็คือต้องการให้มันดูชัวร์ขึ้นอีกนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้ซีเรียส ส่วนใบเงินเดือนไม่รู้หมายถึงใครถ้าหมายถึงของพี่ชายที่อยู่ไทยเนี่ยถ้าเขาทำงานประจำใบเงินเดือนแสดงว่าเขาทำงานประจำก็ต้องส่ง <laughs> เพราะว่ามันเป็นหลักฐานความผูกมัดว่าจบจากเยี่ยมเยียนนี้แล้วเขาก็จะต้องกลับมาไทย นะส่วนของผู้เชิญใบเงินเดือนผู้เชิญก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรซีเรียสเรื่องหลักฐานการเงินคือผู้เชิญคือเอกสารเชิญครบ พาสปอร์ตแบบฟอร์มเชิญซึ่งถ้าเป็นบางประเทศก็ต้องไปติดต่อหน่วยงานราชการแต่อย่างของเดนมาร์กนี่คือโชคดีหน่อยก็คือทำออนไลน์ชื่อว่า วี ยู ทู หรือจะดาวน์โหลดฟอร์มมากรอกเองก็ได้ แล้วก็หลักฐานการเงินบัญชีธนาคารย้อนหลังสามเดือน ส่วนของหลักฐานการทำงานของผู้เชิญนี้ไม่ได้ซีเรียสมากถ้ามีก็ดีคือถ้าเรากังวลเราก็ส่งให้เยอะที่สุด ต่อมาจะไปเยอรมันเดือนมิถุนาปีหน้าควรเริ่มขอวีซ่าเมื่อไหร่ดีคะวีซ่าเยี่ยมเยียน มากที่สุดคือ หก เดือน อันนี้กรณีวีซ่าเชงเก้น แต่ถ้าเป็นอื่นๆ อย่าง ยู เค ก็ สาม เดือน ส่วนของออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ อเมริกา แคนาดา ออฟไม่แน่ใจ แต่ว่าพวกนี้เขาน่าจะล่วงหน้าได้นานไม่ได้ fix อะไร เพราะว่าบางทีอย่างออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์เนี่ยเขายื่นออนไลน์ บางครั้งเขาจะใช้ระยะเวลาพิจารณานาน ฉะนั้นก็ไม่ได้มีข้อแม้อะไรเกี่ยวกับเรื่องระยะเวลา ส่วนอเมริกานี่คือแนะนำแนะนำว่าให้ใส่วันเดินทางไปแบบว่าไกลๆไปเลย ไม่ใช่ว่าจะรีบไปแล้วก็จะมาขอหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าได้วีซ่าคือเขาก็จะเริ่มนับเวลาเลย ก็คือไปได้ทันที ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าขอวันนี้เราจะไปปลายปีหรืออะไรเงี้ย แต่พอเขาให้วีซ่าปุ๊บก็จะเริ่มเลย ก็จะมีหัวข้อที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกฎใหม่วีซ่าเชงเก้นปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดอีกทีหนึ่งก็คือเขาปรับแล้ว หมายถึงว่าปรับมาตั้งนานแล้วนะ <laughs> ไม่ไม่ได้เพิ่งปรับ คนนี้ได้วีซ่ามาแล้วเชงเก้นวีซ่าของเราเขียนว่า period of stay แปด วัน แต่ว่าระยะเวลาคือ สอง เมษาถึง ยี่สิบสอง เมษา แสดงว่าเราอยู่ยุโรปเกิน แปด วันได้ไหมคะ ไม่ได้นะครับ ไอ้สองถึงยี่สิบสอง เมษาเนี่ยคือช่วงระยะเวลา คือหมายความว่าเขาให้เราขยับตั๋วได้ คือตอนกรอกใบสมัครก็คงเราคงจะใส่ไปว่าเราจะเข้า สอง เมษาใช่ไหม คือเราขยับวันได้ แต่ว่าจะอยู่ได้จริงไม่เกิน แปด วัน แล้วก็วันกลับจะต้องไม่เกินวันสุดท้ายของที่บอกคือ ยี่สิบสอง เมษา ฉะนั้นถ้าเราเข้าวันที่สองก็นับไปเลย แปด วันต้องออก แต่ถ้าเกิดเราเข้าหลังจากนั้นก็คือวันกลับต้องไม่เกิน ยี่สิบสอง เมษา อันนี้ต้องระวังให้ดีเลย บางคนแบบว่าใจดีจังเนาะขอไป เก้าสิบ ให้มา ห้า เดือนเลย อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ <laughs> อยู่ได้จริงไม่เกินจำนวนวันที่ระบุ ถ้าเกิดเกินก็จะกลายเป็น overstay ก็ออกมาได้แหละ แต่ว่ามันจะมีปัญหากับการขอวีซ่าครั้งถัดไป สอบถามค่ะ เยี่ยมญาติสวีเดน พี่สาวเชิญ แต่รูปถ่ายส่วนใหญ่จะเป็นรูปรวมญาติ มีรูปคู่กับพี่สาวแค่ไม่กี่รูปเอง แล้วก็พี่สาวถือพาสปอร์ตไทยและพาสปอร์ตสวีเดนต้องใช้ทั้งสองไหมคะ ส่วนใหญ่เยี่ยมญาติก็จะเป็นแบบนี้ มีแค่บางคนเท่านั้นเองที่มีรูปกันเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะมีรูปถ่ายกับผู้เชิญคือตัวญาติที่อยู่ต่างประเทศแค่ไม่กี่รูป ก็แนะนำว่าคือไอ้เรื่องรูปมันคงแก้ไขไม่ได้ เพราะไม่งั้นจะต้องรอเขากลับมาไทยเพื่อจะถ่ายรูปกันอีกใช่ไหม ทางเดียวที่เราทำได้ก็คือคุยวิดีโอคอลกับเขาเยอะๆ คือทำหลายๆวันหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าทำวันสองวันเสร็จแล้วก็แคปมาเป็นสิบรูปอ่ะ คนเขาก็ดูออกอ่ะ ก็คุยกันหลายๆวันหน่อย ให้เสื้อผ้าคนละชุดกัน background แตกต่างกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือส่งรูปวิดีโอคอลแทนให้เยอะๆ สัก สามสิบถึงสี่สิบ รูป อันนี้ไม่ได้บอกว่าทำอย่างนี้แล้วจะผ่านนะครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าเพิ่มโอกาสขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วพี่สาวถือพาสไทยกับสวีเดนต้องใช้ทั้งสองไหม ก็มีอะไรก็ส่งอันนั้นแหละ ส่งให้เยอะที่สุด นี่สำหรับวีซ่าสวีเดน อ๋อ เมื่อกี้เดนมาร์กก็ไม่ได้บอก ก็มีอยู่ในในนี้นะครับ gonoguide dot com slash visa วิธีการขอ ต่อมาเอกสารคนเชิญเยี่ยมเยียนจากอิตาลีเขาให้ป้ามาปริ้นเองโดยที่เขาไม่ต้องส่งตัวจริงมาให้ทางไปรษณีย์ได้ไหม คือมันแยกกันแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกัน บางประเทศก็คือต้องไปขอใบการันตีชื่อเรียกก็ไม่เหมือนกันนะนะที่ town hall คือที่ในเมืองของเขาแล้วก็ต้องส่งตัวจริงมา แต่ว่าบางประเทศก็สามารถแค่กรอกฟอร์มแล้วก็ส่งมาให้เราทาง ไลน์ ทางอีเมลต่างๆได้เลยสรุปว่าเอกสารที่ต้องส่งตัวจริงมาเนี่ยมีแค่ใบการันตี วงเล็บถ้าประเทศนั้นเขากำหนดให้ต้องส่ง อย่างเช่นอย่างเช่นเยอรมนีฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์สเปนโปรตุเกสอย่างนี้ส่วนนอกนั้นก็ต้องดูในรายการเอกสารก็คือส่วนใหญ่ไม่ได้ให้ส่งไปรษณีย์ก็สามารถส่งมาให้เราปริ้นเองได้เลย อย่างกรณีนี้บอกว่าอิตาลีก็ใช่ก็คือส่งมาให้เราปริ้นเองทั้งหมดทุกอย่างได้เลย สำหรับวีซ่าอิตาลีก็มีอยู่ในนี้นะครับ gonoguide dot com slash visa วิธีขอวีซ่าอิตาลีวีซ่าเชงเก้น หรือพวกวิธีการกรอกใบสมัครวีซ่าเชงเก้นอ่าคร่าวๆใช้ได้ทุกประเทศวิธีการนัดหมายวันยื่นขอวีซ่าเชงเก้นผ่านทางศูนย์ วี เอฟ เอส ก็ได้ ขอปรึกษาค่ะคุณออฟตัวแม่เองอยู่เยอรมนี ให้ลูกสาวไปทำวีซ่าแต่ไม่ผ่านขาดใบเปลี่ยนชื่อแม่เขาไม่ให้ผ่านและไม่เห็นคืนใบการันตีให้อย่างนี้จะให้ลูกสาวยื่นเอกสารทำวีซ่าใหม่ได้ไหมคะ เออก็แปลกนะถ้าเป็นใบการันตีเนี่ยของเยอรมนีจะต้องใช้ตัวจริงซึ่งปกติเขาจะไม่ได้เก็บไปเขาก็จะเก็บไอ้ตัวถ่ายเอกสารอันนี้คือเก็บตัวจริงไปด้วยหรือ จริงๆเยอรมนีสามารถอุทธรณ์ทางอีเมลได้แต่ว่า เหมือนกับพอเราส่งอุทธรณ์ไปปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการโทรมา ถามว่าตกลงจะอุทธรณ์แน่ใช่ไหมเพราะว่าจะใช้เวลาประมาณสามเดือนคือเอาเข้าจริงอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้แต่เขาก็จะถามหรือจะยื่นใหม่เลยอ่ายื่นใหม่คือทำเหมือนเดิมเลยเหมือนขอวีซ่าใหม่ก็จะทราบผลเร็วกว่าแต่ก็จะต้องจ่ายค่าวีซ่าให้สถานทูตใหม่อีกรอบนึงค่าธรรมเนียม วี เอฟ เอส ก็ต้องจ่ายอีกก็ต้องแล้วแต่เราว่าจะชั่งใจว่าถ้าอุทธรณ์ก็เขาบอกว่าประมาณสามเดือน ก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไร เฉพาะเยอรมนีนะครับประเทศอื่นก็ต้องไปดูในใบปฏิเสธวีซ่าว่าเขาให้อุทธรณ์ได้แบบไหน แต่ถ้าเกิดเรายื่นใหม่เลยมันก็จะทราบผลเร็วกว่าแล้วแต่ประเทศอย่างเยอรมนีก็ทราบผลเร็วอยู่แล้ว เจ็ดถึงสิบ วันบางประเทศก็ สองถึงสาม สัปดาห์ บางประเทศก็ให้อุทธรณ์โดยการที่ต้องไปติดต่อหน่วยงานที่นั่นแล้วก็ใช้เวลานานด้วยเผลอๆต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยก็กลายเป็นว่ายื่นใหม่เลยยังจะคุ้มสักกว่า เท่าที่ออฟรู้ประเทศที่อุทธรณ์ได้ง่ายๆก็คงจะมีแค่ เยอรมนีกับนอร์เวย์ นอร์เวย์นี่สามารถอัปโหลดเอกสารได้เลยส่วนที่ว่าอุทธรณ์ไปแล้วจะรอกี่วันนี้อันนี้แล้วแต่ช่วงมั้งบางช่วงก็เร็วบางช่วงก็ช้า ส่วนประเทศอื่นๆก็คงต้องติดต่อหน่วยงานที่นั่นหรือบางประเทศก็ไม่ให้อุทธรณ์เลยต้องดูในใบปฏิเสธวีซ่า ต่อมา ถ้ามีวีซ่าเชงเก้นสามเดือนสามารถไปเที่ยว ยู เค คืออังกฤษได้ไหมคะ แล้วไปเที่ยวได้ถึงเดือนไหนคืองงมันคนละอันกันคือวีซ่าเชงเก้นก็คือยุโรปยกเว้นอังกฤษนะถ้าจะเข้าไปอังกฤษคือ ยู เค เนี่ยก็ต้องขอวีซ่า ยู เค เลยคนละอันกัน อันนี้วิดีโอที่เกี่ยวข้องเลย วีซ่าเชงเก้นไปประเทศไหนได้บ้างในยุโรป วีซ่าเชงเก้นคืออะไร เข้าประเทศไหนได้บ้าง อยู่ได้กี่วัน ต่อมาขอยื่นวีซ่าไปที่สวีเดนแต่ไม่ผ่านค่ะ เป็นนิสิตกำลังจะจบปีสี่รอรับปริญญา ขอยื่นไปเยี่ยมญาติ เก้าสิบ วัน มีการส่งเอกสารเชิญ แบบนี้ต้องทำยังไงดีล่ะคะ ยื่นใหม่ดีไหมคะ เอ่อ สวีเดนรู้สึกว่าไม่แน่ใจอุทธรณ์ได้หรือเปล่า แต่ว่าอุทธรณ์ก็ไม่คุ้มหรอก ทำได้อย่างเดียวคือยื่นใหม่นะครับ แค่ว่าก็คงต้องดูว่าเอกสารครั้งที่แล้วขาดอะไรไหม ส่วนมากเยี่ยมญาติเนี่ยจะขาดหลักฐานความสัมพันธ์ คือญาติถ้าเป็นญาติสนิท พ่อแม่พี่น้องสามีภรรยาก็คงมีหลักฐานความสัมพันธ์อย่างทะเบียนบ้านสูติบัตรอยู่แล้ว อันนี้มีหรือเปล่า ถ้าเป็นญาติห่างๆ มันก็คงจะไม่มี ที่ทำได้คงจะเป็นเรื่องของรูปภาพที่เคยถ่ายคู่กัน ตอนที่เขามาไทยมีเยอะแค่ไหน ถ้ามีน้อยก็คงทำได้แต่รูปวิดีโอคอลที่แนะนำไปก่อนหน้านี้ ก็คือถ่ายรูปวิดีโอคอลที่คุยกันเห็นหน้าให้เยอะที่สุด คือส่วนมากจะบกพร่องเรื่องหลักฐานความสัมพันธ์ เพราะเขาก็จะไม่เชื่อว่าเป็นญาติกันจริง ก็ลองคิดดูว่าอ้างว่าเป็นญาติกัน แต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย อย่างนี้ใครก็อ้างว่าเป็นญาติกันได้ถูกไหม ส่วนหลักฐานส่วนตัวของเรามีครบไหม อย่างเป็นนิสิตเนี่ยก็มีใบรับรองการเป็นนักศึกษาไหม อ่า ก็แน่นอนว่าส่วนใหญ่จะต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือถ้าเราทำงานประจำก็มีใบรับรองการทำงานเป็นภาษาอังกฤษไหม ทำธุรกิจมีทะเบียนการค้าหรือทะเบียนบริษัทไหม ต่อมาถ้าแฟนเป็นคนโปรตุเกสแต่ทำงานที่ฝรั่งเศส อยากเชิญเราไปฝรั่งเศสต้องทำอย่างไรคะ ก็คือไม่ได้เป็นพลเมืองของประเทศที่จะเชิญ ถ้าเคสนี้ก็สามารถให้แฟนไปทำใบ การันตีที่ town hall ที่ของเมืองของเขาได้ คือโดยมากจะต้องเป็นคนฝรั่งเศส แต่ว่าเป็นคนโปรตุเกสที่ทำงานฝรั่งเศสเนี่ยก็น่าจะมีแบบหลักฐานการทำงานที่นั่นใช่ไหมก็น่าจะไปขอได้ ครับ เอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่คนที่นั่นโดยตรง แต่จะเชิญไปที่นั่นก็คือมี หลักฐานการทำงาน หรือว่าหลักฐานที่อยู่ก็สามารถสามารถเชิญได้ อย่างบางคนบอกว่าจะเชิญไปนอร์เวย์ แต่ว่าตัวคนเชิญนี่เป็นคนสวีเดนที่มาทำงานนอร์เวย์ อ่ะงั้นก็ใช้หลักฐานที่อยู่ในนอร์เวย์ หรือไม่ก็หลักฐานการทำงานของนอร์เวย์ ก็สามารถเชิญไปนอร์เวย์ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนนอร์เวย์โดยตรง ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถถามที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบในครั้งถัดไป แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆได้ใน gonoguide dot com slash visa ก็จะมีหมดเลยทั้งวิธีการขอวีซ่าของประเทศต่างๆ หรือว่าคำถามต่างๆที่ทุกคนน่าจะสงสัยดูที่หน้าจอหรือลิงก์ใต้วิดีโอ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ